ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ใส่บาตรให้ถูกวิธี แก้กรรมได้ โดยหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านแนะนำ ให้เราท่านได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆ ตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งผลถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย ในวันพระทุกข้างขึ้นข้างแรม แปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ โดยทั่วไปพระภิกษุจะไม่มีการออกบิณฑบาต ผู้คนจะนำทานไปถวายที่วัด และวันนั้นพระภิกษุจะมีการเทศนาธรรมที่วัด โดยคตินิยมการเข้าวัดทำบุญนั้น น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ที่ชาวพุทธไปวัดเพื่อรับฟังพระธรรมเทศนา และถืออุโบสถศีล ในอดีตการไปทำบุญตักบาตรที่วัดในวันพระ นับว่าเป็นการไปพบปะเพื่อนฝูงญาติมิตร และแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชน ที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งในปัจจุบันยังพอหาพบได้บ้างตามหมู่บ้านในแถบชนบท ในเมืองใหญ่ๆ ที่มีความรีบเร่ง อย่างเช่นกรุงเทพ บางวัดจะมีการเทศนาที่วัดอย่างเดียว โดยไม่มีการจัดทำบุญตักบาตร ส่วนพระสงฆ์จะออกเดินบิณฑบาต เพื่อโปรดชาวพุทธตามปกติ คำว่าตักบาตรนั้น สามารถที่จะเรียกว่าใส่บาตรก็ได้ ในบางที่มีคนสงสัยว่า ตกลงแล้ว เรียกว่าตักบาตรหรือใส่บาตรกันแน่ ว่ากันว่าคำว่าตักบาตรนั้น มาจากกริยาอาการที่ใช้ทัพพีตักข้าวใส่บาตรพระ แต่ในปัจจุบันนี้ เนื่องจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบมากขึ้น คนจึงนำข้าวสารหรือของอื่นๆ ใส่ถุงหรือกล่อง เมื่อถึงเวลาตักบาตรจะได้สะดวกที่จะหยิบของใส่ได้ทันที คำว่าใส่บาตรจึงถือว่าเป็นวิวัฒนาการทางภาษา เพื่อสอดคล้องกับยุคปัจจุบัน สรุปได้ว่าใช้ได้ทั้งสองอย่าง ตามปกติผู้คนจะถือว่า ของที่นำมาถวายพระ จะต้องเป็นของที่ดีที่สุดเสมอ ดังนั้น ผู้คนจะจัดเตรียมทานที่ดีที่สุด ตามกำลังที่หาได้ นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อพิเศษเล็กน้อยเกี่ยวกับทานที่ให้ เช่น ข้าวที่ถวายพระนั้น ควรจะเป็นข้าวที่หุงสุกใหม่ๆ ร้อนๆ ยิ่งข้าวร้อนเท่าไหร่ บุญกุศลจะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น ถวายน้ำตาลแก่พระ เพื่อที่จะส่งผลให้ชีวิตคู่ มีความหวานสดชื่น ดังน้ำตาลเป็นต้น นอกจากอาหารแล้ว ผู้ที่ตักบาตรสามารถนำของที่ใช้ต่างๆ ที่พระสงฆ์จำเป็น แก่การดำรงชีพมาถวายพระได้ด้วย เช่น เครื่องเขียน สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน น้ำยาสระผม ซึ่งน้ำยาสระผมมีผู้คนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจว่า พระสงฆ์ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ความจริงแล้ว น้ำยาสระผมมีความจำเป็นต่อพระภิกษุ ในการทำความสะอาดศีรษะ หลวงพ่อจรัญท่านแนะนำว่า ก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง เพื่อขอขมากรรม โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรู หมู่มาร หมู่พาล ทุกภพ ทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้ง ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า มีเดช ปัญญา โภคะ ขอให้สมหวัง สมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรม ตามบุญวาสนาที่ได้ทำมา ทุกภพทุกชาติ โดยเร็วเทอญ และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล ทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทรายถมดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเม็ดข้าวสาร เม็ดทราย เม็ดดิน เจ้ากรรมนายเวร ตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่น จนลืมให้ตัวเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมี แก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยและให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโสเลยอายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วย จะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละสิบถึงสามสิบครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น ท่านพระธรรมสิงหโบราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง วันละหนึ่งร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายหนึ่งร้อยเท่า หนึ่งร้อยวิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิต ด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี่ แล้วอุทิศส่วนกุศล จากบริเวณตาที่สามที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อย จะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญใช้กับผู้ตาย นำส่งบุญใช้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศลใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคน ล้วนแตกต่างกัน บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนลูกเกเร วิบากกรรมนี้ ตามมาหลายภพหลายชาติ จึงมีส่วนทำให้เรา เกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมี ซึ่งอาจจะทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาที่เราทำบุญ หรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นการใส่บาตร การถือศีล แล้วการพูดคุยที่ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ธรรมทาน การร่วมบริจาค หนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิต ให้กับผู้ที่สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปในทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกับกล่าวว่า ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุลและวันเกิด ขอตั้งจิต ถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพ องค์พรหมที่ปกปักรักษา กายสังขารวิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย ถวายอะไร ที่เป็นบุญก็ให้กล่าว ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญาโภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พาล หรือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ด้วยบุญที่ทำนี้เทอญ สาธุ ครูบาอาจารย์ท่านว่า การตั้งนะโมสามจบ ก็เพื่อขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระประธาน เพราะพระบารมีของพระพุทธองค์ สามารถเปิดสามภพได้ อันได้แก่ สวรรค์ มนุษย์ และนรก ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะอยู่ภพภูมิใด แม้แต่นรกขุมสุดท้าย ขุมที่สิบแปด ก็จะสามารถเปิดทางไปถึงได้ เจ้ากรรมนายเวรจะได้รับอย่างรวดเร็ว และอโหสิกรรมให้เราหมด และควรกรวดน้ำลงดินด้วยทุกครั้ง แม่พระธรณี แม่พระคงคา จะได้เป็นทิพยาน เพราะท่านได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ปัญญาทางโลกทุกคนมีอยู่แล้ว ได้จากพันธุกรรมพ่อแม่ แต่อย่าให้ขาดปัญญาทางธรรม ซึ่งก็คือ จิตสัมผัสรู้ดีรู้ชั่ว และการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ถ้าได้ปัญญาทางธรรม จะประสบแต่ความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง เพราะบุญคือขุมทรัพย์ ลาภยศจะมาเอง และยังช่วยครอบครัวและผู้อื่นได้อีกด้วย เวรกรรมแก้ไขได้โดยการขอขมากรรม และส่งวิญญาณด้วยพระสะดุ้งมารขนาดสามนิ้ว ห้านิ้ว เป็นการต่อชะตาชีวิต ถ้ากรรมใดได้รับอโหสิกรรม กรรมนั้นจะเบาบาง และชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเรา ว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามาหรือไม่ ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มจะมีบุญมาช่วยแล้ว การตักบาตรโดยทั่วไป ผู้คนที่นำของที่เอามาตักบาตร จะยืนรออยู่ตรงทางที่พระภิกษุเดินผ่าน ส่วนมากของที่ผู้คนใช้ นิยมตักบาตรเป็นหลักก็คือข้าว โดยก่อนที่พระภิกษุจะเดินทางมาถึง จะมีการนำถ้วยข้าว จบที่ศีรษะแล้วอธิษฐาน เมื่อพระภิกษุเดินทางมาถึง พระภิกษุจะหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคนที่จะตักบาตร แล้วเปิดฝาบาตร ก่อนที่จะตักบาตร คนที่ตักบาตรจะต้องถอดรองเท้าก่อน จากนั้นคนที่ตักบาตร จะนำทานที่ตนมีถวายพระ เมื่อให้เสร็จแล้ว พระจะให้พร คนที่ตักบาตรพนมมือรับพร โดยปกติแล้ว จะนิยมคุกเข่าหรือนั่งยองๆ ประนมมือ แต่ครูบาอาจารย์ท่านว่า ซึ่งผิดตามพระธรรมวินัย เพราะจะทำให้พระอาบัติ ขณะที่ให้พร คนที่ตักบาตร อาจจะมีการกรวดน้ำ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งการกรวดน้ำนั้น อาจจะทำขณะที่พระให้พร หรือหลังจากการตักบาตรเสร็จสิ้นก็ได้ หลังจากที่พระภิกษุให้พรแล้ว ก็เป็นอันเสร็จพิธี น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และธรรมะข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ